สวัสดีครับผม วันนี้พบกับช่อง สี่สองศูนย์ เทรดเพื่อชีวิตอีกเช่นเคยนะครับผม อ่า วันนี้จะมาแชร์ ไม่ได้เน้นออเดอร์ครับวันนี้ผม มาเน้นแชร์การล้างพอร์ตครับ <laughs> มาล้างพอร์ตโชว์บ้างครับ เดี๋ยวจะมีคนหาว่ามีคนบอกว่า เออ โชว์แต่ไม้ชนะ เอาแต่ไม้ชนะมาลงอะ เดี๋ยวผมก็เลยโชว์วันล้างพอร์ตโชว์ไปแล้วผมในวันนี้ <coughs> เอาอุทาหรณ์เตือนใจมาให้ดูครับผม แล้วก็มี <laughs> โอ้ แบบมี mindset เล็กๆน้อยๆมาฝากครับผม mindset ในการบริหารพอร์ตบริหารอารมณ์ครับ วันนี้เป็นวันที่ผมหลุดวินัยครับผม เปิดมาไม้แรกดีๆครับผม นี่ เป็นแนวโดจินำทางเหมือนเดิมครับ แต่เราวันนี้ก็จะไม่ได้ค่อยลงรายละเอียดอะไรมากมายครับผม จะเน้นพูดไปทาง เอ่อ อารมณ์และวิธีคิดมากกว่าครับ การจัดการพอร์ต <laughs> ก็คือวันเนี้ยผมอะต่อเนื่องจาก สามสิบสาม ที่ปั้นวันที่แล้วผม ผมไม่ยอมถอนนะครับผม จริงๆผมต้องถอนออกหมดเลย แล้วค่อยเติมทุนเข้าไปใหม่ใช่ไหม ยี่สิบเหรียญ ผมก็จะเสียให้ยี่สิบ แต่ผมไม่ยอมครับ เพราะว่าเสียดายค่าคอมมิชชั่นครับผม <laughs> เพราะค่าคอมหนึ่งเหรียญแท้ๆ ทำเอาล้าง สามสิบ เลยครับผม เดี๋ยวมาอธิบายออเดอร์นี้ก่อนครับ แท่งนี้ เฮ้ย ออเดอร์นี้ไม่ล้วนหมดแล้ว เป็นแนวโดจิเหมือนเดิมครับผมนี่ให้ความสำคัญกับโดจิไว้ครับผม อ่า บางคนอาจจะถามว่าโดจิก็เนี่ยโดจิเต็มไปหมดเลย นี่ก็โดจิ นี่ก็โดจิ เราควรตีโดจิตัวไหนดีไหมครับผม เราควรตีโดจิที่มันส่งกราฟลงชัดเจนที่สุดครับผม เห็นไหมฮะ อันนี้โดจิส่งกราฟลงแป๊บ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 ก็กลับขึ้นมาอีกแล้ว นี่โดจิส่งกราฟลงแป๊บแป๊บเนี่ยได้แท่งเดียวก็กลับขึ้นมาแล้ว แต่โดจิที่เราให้ความสำคัญก็คือโดจิตรงนี้ครับผม ส่งกราฟลงหนึ่งสองสามสี่แท่งแล้วครับผมเนี่ย ส่งมาได้ไกลเลยทีเดียว ผมก็เลยรอเนี่ยแท่งยืนยันเราเองครับผม ง่ายๆครับ กดลงแท่งนี้เมื่อมี reject แต่มัน reject แบบโหราคาน่าเกลียดเหมือนเดิมครับผม กดตรงนี้ครับผม ผม reject ตรงนี้ แต่มาติดตรงนี้ โอ้โห โชคดีที่รอดไปครับ ก็ไม้นี้ก็ตามรูปแบบตามเงื่อนไขครับผม เนี่ยไม้แรกยังอารมณ์ดีอยู่ครับผม <laughs> ยังเข้ารูปแบบอยู่ เดี๋ยวมาชมไม้ถัดไปครับผม ว่าจะเป็นยังไงวัน อ่า มารับชมไม้ที่สองครับผม นี่ไม้นี้ก็จะเป็นการเล่นกลางน้ำกลางแนวครับผม ให้ดูความเสี่ยงครับ ความอันตรายของปลายไส้ เดี๋ยววันนี้เอาเน้นโชว์ไม้แพ้หน่อยครับ <laughs> แหม เดี๋ยวคนจะหาว่าเอาแต่ไม้ชนะมาลงอะ ไม้แพ้ผมก็มี แพ้บ่อยด้วย แต่ผมอยากแชร์ออเดอร์ชนะมากกว่า เพราะเป็นประโยชน์มากกว่าครับ ออเดอร์แพ้แทบไม่มีประโยชน์ครับผม ไม่เคยแคปไม่เคยอะไรด้วย แต่ผมจะวิเคราะห์และลบทิ้งเลยครับผม ไม่อย่าไปใส่ใจ อย่าไปจมปักกับความพ่ายแพ้มากครับผม ไม้ไหนที่ชนะก็ จดจำภาพนั้นไว้ครับ แต่อันไหนพ่ายแพ้อย่าไปจำผมเป็นภาพติดตาที่ไม่ดีครับ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูความอันตรายของปลายไส้ เนี่ยว่ามันอันตรายแค่ไหนครับปลายไส้ โอ้ใครบอกว่าปลายไส้ ก็ไกลนี่ไม่เห็นมีความสำคัญอะไรเลย ดูครับ ดูออเดอร์นี้ให้ดี มันดีดผม <laughs> โอ้สามวิสุดท้ายมันดีดผมไม่ปิดเขียวผม แม่เล่นเอาหัวร้อนกันเลยทีเดียวไม้นี้นี่ครับผมไอ้ปลายไส้เนี้ยไอ้ตัวอันตรายเนี่ย ปลายไส้ มาดูกันสักหน่อยครับผมทำไมมันถึงอันตราย ก็เนี่ยผมมองโดจิอันเนี้ยเป็นโดจินำทางขึ้น จากรับเก่าเป็นต้านใหม่ครับผมนี่ เป็นต้านนี้ ผมก็เลือกรอ reject มีไส้นำร่องอะไรเรียบร้อย ผมบอกว่าแท่งแดงลงมาถึงได้แค่นี้นะ อืมลงมากกว่านี้อาจจะลงไปต่อหรือเด้งขึ้นก็เป็นได้ อ่า แต่ว่า อย่างที่ว่าผมไม่ตีเก็บ ผมตีเก็บไส้เรียบร้อยแล้วผม แต่ก็ยังจะเล่นอยู่ก็นี้คือความเสี่ยงครับผมไส้นี้มีแรงซื้อ มีแรงซื้อ นี่ก็มีแรงซื้อ พอโดนนี้ครับเด้งเลยครับผม <laughs> โอเคครับก็ไม้นี้อย่าไปจำมากครับผม ตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีครับ แชร์กันไปชมไม้ถัดไปครับ แล้วผมวันนี้ผมก็จะค่อนข้างเน้นเล่นกับปลายไส้ซะมากกว่าผมเพราะปลายไส้ยาวสวิงดีครับ อ่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างอันตรายอยู่ครับแหมไม้เมื่อกี้มาหัวร้อนนะผม <laughs> เริ่มหัวร้อนเลยโดนวิสุดท้ายไปก็ จะบอกว่าให้ mindset นี้ครับ เราควบคุมกราฟไม่ได้ครับ แต่เราควบคุมตัวเราเองได้ แต่วันนั้นอะผมอะใจร้อนสติหลุดจัดเลยผมก็มาแชร์เป็นอุทาหรณ์ครับ อยากไม่อยากให้เพื่อนๆโดนแบบผม ค่าคอมหนึ่งเหรียญครับผม ไม่ต้องเสียดายหรอกครับ เนี่ย ยอมมันไปเถอะครับ เสียค่าคอมหนึ่งเหรียญอะ <laughs> ผมเป็นผมผมจะถอนออกทุกวันนะผม และเติมเท่าที่พร้อมเสียไปผม แทนที่ผมจะเสียแค่ยี่สิบเหรียญอะแต่วันเนี้ยผมดันเสียไปถึงสามสิบเหรียญนะผมเพราะความไม่เสียดายค่าคอมเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งการบริหารพอร์ตก็คือเติมเท่าที่พร้อมเสียครับเพื่อนๆ อย่าไปเติมเยอะครับผม อย่าเอาเงินค้างไว้ในพอร์ตเยอะ เนี่ย ผมก็กะตอนแรกเนี่ยแพ้สองไม้ติดหยุดนะ แพ้ชนะสลับแพ้ เอ่อเกินสองไม้หยุดนะ ถ้าแพ้เกินสองไม้ติดนะให้หยุดนะ เนี่ย แต่ผมอะ เงินค้างในพอร์ตอะ ถามว่ามีเท่าไหร่ก็หมดครับผม ผมเล่นได้เลย โอ้ผมเป็นไปไม่ได้ครับผมบอกให้หยุดสองไม้หยุดเงี้ย เป็นไปไม่ได้ สำหรับผมนะครับ ผมไม่หยุดครับ <laughs> ควบคุมอารมณ์ยังไม่ค่อยดีผมไม้นี้โอ้โห เห็นไหมแดงลงมาลึก แต่ก็ชนะได้ครับผม เพราะว่าแนวดีครับผมวันนี้ ก็อาศัยจากประสบการณ์ด้วยครับผม ผมว่าอ้างอิง doji นำทางตัวนี้เหมือนเดิมว่าโอ doji นำทาง ปลายไส้เนี่ยมีแรงซื้อ แรงซื้อ แท่งเขียวเนี่ยแข็งแรง ส่งกราฟขึ้นไปแข็งแรงเลยครับ อ่า ตรงเนี้ยผมรอ reject ตรงนี้แล้วผมนี่จุดเข้าออเดอร์เรา กราฟเนี่ยก็วิ่งลงมาอย่างนี้เลย ไปโดนแนวซ้อนทางซ้ายมือครับผมที่เห็นเมื่อกี้นะ ดันขึ้นมาพรวดไกลเลย อันนี้ก็เป็นการเล่นกับปลายไส้แบบแนวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผม แต่ค่อนข้างเสี่ยงก็ อ่า โอเคครับ ไปรับชมไม้ถัดไปกัน ไปดูการล้างพอร์ตของผมกันครับ นะครับผม ไม้แพ้ก็จะเริ่มมาจากไม้นี้เป็นต้นไปนะครับ แนวนี้เป็นแนว mother bar แข็งแรงของผม doji นำทางเหมือนเดิม แต่แท่งนี้ที่แพ้เพราะมันมีแนวซ้อนครับผม นี่ รอ reject ไหม จึ๊ก reject เรียบร้อย reject นิดนึงกดครับผม ตามรูปแบบ ตามเงื่อนไข อันนี้แพ้ครับผม แหมต้องดูนาน <laughs> ไม้แพ้ข้ามไม้ให้ไวครับ ก็คือจะให้ดูแนวทับซ้อนนะผม เนี่ย ใครถามว่าแนวทับซ้อนคืออะไร แนวทับซ้อนเป็นแบบนี้ครับผม อันนี้เป็นแนวดีแล้วครับผม เป็นแนวที่ดี ตีเก็บไส้เก็บเนื้อเรียบร้อย กราฟขึ้นไปครับผม เนี่ย มันลงมาแต่มันคาอยู่แถวนี้ครับผม เป็น tweezer อย่างเงี้ย ขึ้นไปแล้วก็ลงต่อ แสดงว่าตรงเนี้ยมีแรงซื้อครับผม นี่ นี่เลย ตีเก็บเนื้อเก็บไส้ได้อย่างนี้เลยเห็นไหม กราฟเนี่ย ขึ้นไป เนี่ย สังเกตไอ้ไส้เนี่ยผมทิ้ง มันคือยืนยันแนว ไอ้แนวนี้ให้เราแล้ว และแท่งเนี้ย มันก็ลงแดง เพราะยืนยันแนวให้เราเรียบร้อยแล้ว และบวกกับเทรนเป็นเทรนขาลงของผมเทรนใหญ่ ก็เรียบร้อยไปตามระบบครับ เริ่มใจร้อนหัวร้อนแล้วครับผม <laughs> ไม่ดูแนวไม่ดูอะไรให้ดีก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรับชมไม้ถัดไปนะครับผม เนี่ยครับผม พออารมณ์เราหลุดแล้วก็ไม่สนไม่วิเคราะห์อะไรแล้วผม จะกดอย่างเดียวครับผมเนี่ย reject ปุ๊บผมกดอย่างเดียวโดยไม่สนใจว่าแนวนั้นดีไหมแนวนั้นแข็งแรงไหมรู้ว่าแบบอารมณ์เริ่มมาแล้วผมจะกดอย่างเดียวอะดูครับ ปกติแท่งเนี้ยขึ้นมาเขียวแบบแรงซื้อแข็งแรงมากเลยผม จริงๆไม่สมควรกดด้วยซ้ำแนวก็ไม่ดีอะไรมากมายแล้วผม เนี่ย แต่พอ reject ปุ๊บผมใส่เลยครับผม นี่เห็นไหมราคาขึ้นไปทะลุขนาดนี้ด้วย จริงๆเลยปลายไส้แท่งยืนยันแล้วเราไม่ควรเข้าแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็น trick ไว้ <laughs> แต่ตอนนั้นอารมณ์มันหลุดไปหมดแล้วผม เนี่ยครับเขาถึงว่าวินัยมันถึงสำคัญครับผม วินัยจะทำให้เราอยู่รอดในระยะยาวครับ ส่วนคนที่ไม่มีวินัยก็จะเละอย่างผม เช่นวันนี้ครับผมแหมวันนี้เป็นครั้งแรกที่หลุดแล้วผม ในรอบเดือนสองเดือนแหมบวกกับสภาวะอารมณ์ของเรามันไม่พร้อมแล้วครับผม มีเรื่องต่างๆมาให้ขุ่นเคืองใจอะไรเงี้ยผม อาการง่วงนอนมั่ง โอ้ตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยผมง่วงนอนจัดเลย แต่ก็ยังฝืนเทรด เหมือนจะชนะครับ แต่ก็แหมวิสุดท้ายแล้วผม เดี๋ยว ครับผมหลังจากแพ้ไปเมื่อกี้ก็ไปพักตั้งสติสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาต่อครับผมนี่ แนวนี้ก็ อันนี้น่าจะได้สาระความรู้ครับผมแนวนี้ มี reject แล้วมีเส้นกิจด้วย อ่า แนวนี้พอได้สาระอยู่ครับ <laughs> โอเค ก็กำลังใจเริ่มกลับมาจากไม้นี้แล้วครับผม เดี๋ยวเรากรอไปนิดนึง เดี๋ยวเรามาอธิบายออเดอร์กัน อ่ากอไปเลยครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาว อ่า เดี๋ยวมาอธิบายออเดอร์แบบนี้กันสักเล็กน้อย อันนี้แนวนี้ดีครับผม ดีมากๆเลย อ่า อธิบายว่า <coughs> ผมอ้างอิงโดจินำทางเหมือนเดิมผม แต่อันนี้จะเป็นแนวย่อยนิดนึงครับ ซึ่งโดจิอันเนี้ยถ้าไม่สังเกตยังมองไม่เห็นนะผม เพราะมันเห็นได้ไม่ชัด เขาเรียกแนวย่อยครับ โดจินำทางเป็นโดจิ แล้วส่งกราฟขึ้นแข็งแรง เห็นไหมแรงขาย breakout อ่า <coughs> ที่ผมเข้าเพราะสังเกตจากแรงขายมากๆเลย ดูปลายไส้นี่เหมือนเดิมครับผม ปลายไส้เนี้ยโดนตบมาแข็งแรงมากผมแท่งนี้ โอ้แปลว่าตรงเนี้ยมีแรงขายมาก บวกกราฟขึ้นมาอีกรอบนึง ก็ยังไม่ผ่านแนวเนี้ย เห็นไหมครับ ขึ้นไปโดนตบมาอีก อ๋อ ตรงนี้เป็นอะไรครับผม เป็นรูปแบบแดงคืนกิน โอ้โห เนี่ยครับผมรูปแบบเดิมๆเลยครับผมที่ผมใช้ แล้วปลายไส้เนี้ยก็โดนไป โดนตบลงมาอีก ไส้นี้ขึ้นไปโดนตบ แล้วไส้นี้ขึ้นไปก็ลงมาปิดใต้แนวอีกผม แท่งนี้ผมรอแค่สัญญาณ rejection เองครับ อ่า แนวนี้มันจะดูแบบซับซ้อนนิดนึงนะครับผม นี่ แนวนี้ซับซ้อนนิดหน่อย ก็ฝึกสังเกตนะครับผม ใช้ประสบการณ์เอา แท่งนี้มี reject กดลงเลยครับผม อ่า พอเข้าใจไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจคอมเมนต์ถามกันได้ อ่า เดี๋ยวไปดู เตรียมไปดูไม้ต่อไปครับ โอเค จริงๆชนะมาเมื่อกี้ก็กำลังใจก็เริ่มกลับมาแล้วผมนี่ กลับมาที่สามสิบสามเหมือนเดิมครับ อ่า ผมรอนี่ผมก็ลองเชิงไว้สามเหรียญผมนี่ลดความเสี่ยงด้วยเป็นไง แต่มันกลับดันแพ้ครับผม <laughs> โอ้ แบบวันนี้แบบมีเรื่องขุ่นเคืองใจครับ จริงๆก่อนเทรดเราควรถามตัวเองนะครับผมว่าเราพร้อมเทรดไหม เอ้ย เราจะถามว่าเราพร้อมเทรดครับ ถามว่าอารมณ์เราเป็นยังไงดีกว่า ถ้าถามพร้อมไหม มันตอบพร้อมเสมอแล้วผม ผมก็ตอบพร้อมครับ แต่อารมณ์เราไม่พร้อมครับผม ผมทั้งมีเรื่องเครียดจาก โอ้ ปัจจัยอื่นนู่นนี่นั่น แล้วก็แม่อารมณ์แบบไม่ได้เลยครับผม วันนี้แพ้เยอะมากก็ แล้วไม่หยุดตามวินัยผม เนื่องจากเงินในพอร์ตมันเหลือเยอะผม ผมย้ำนะครับ เติมเท่าที่พร้อมเสียเท่านั้นนะผม ถ้ามีเงินอยู่ในพอร์ตเยอะ วินัยเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ครับผม ต่อให้ตั้งสองไม้ติดแพ้สามไม้ติดหยุด มันไม่หยุดหรอกครับ เชื่อผมเถอะ <laughs> นอกจากคนแบบวินัยดีจริงๆครับผมอันนั้นก็ยอมรับเลยครับผม อ่า วินัยดีจริงๆก็ หยุดได้ครับผมเนี่ยไปชมไม้ต่อไปกันครับ นี่ครับ มารับชมไม้ต่อไปกันเลย นี่เริ่มเพิ่มเป็นห้าเหรียญแล้วผมเริ่มมีการ martingale เป็นไง เริ่ม martingale แล้วผม <laughs> ทบไม้ซะหน่อย นี่มี reject แล้ว โอ้โห ราคาไม่ดี หัวร้อนนะผม หัวร้อน ไม้นี้ราคาไม่ดีปุ๊บ เสร็จปุ๊บไง ต้องแก้ไม้ ต้องแก้ไม้ เดี๋ยวรอย่อลงมา ใส่อีก อืม รอใส่อีก เอ้า อื้อหือ ลงมาราคา โอ้โห เหมือนมันกลั่นแกล้งผมมากเลยครับผมวันนี้ กราฟจะกลั่นแกล้งคนหัวร้อนนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นควบคุมอารมณ์ตัวเองดีๆครับ เนี่ย ผมมีเริ่มเบิ้ลมุงเบิ้ลไม้นะครับผม วินัยเสียหมดเลยวันนี้ โอ้โห เกิดจากอาการเครียด อาการไม่พร้อมเทรดแต่ยังฝืนเทรดนะครับผม ก็ฝากไว้ครับผม ใครไม่พร้อมอย่าฝืนนะครับผม เดี๋ยวอย่ายืนเดี๋ยวล้มครับ <laughs> เออเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับผม คลิปนี้ไม่ได้อาจจะไม่ใส่ใจเทคนิคมากมาย อาจจะไม่อธิบายอะไรมีสาระมากมายนะครับ ก็เพื่อนๆเคยมีอารมณ์แบบไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้ครับผม เคยเจออารมณ์แบบไหนกันมาบ้าง นะฮะ เนี่ยเริ่มหัวร้อนแล้วกดปิดอย่างไวครับผมนี่ ทบ ทบ อย่างนี้ต้องทบ <laughs> เดี๋ยวชมไม้ต่อไปครับ นะครับผม เวลาคนเราอาการหัวร้อนมา มันจะเริ่มมโนแนวแล้วผมนี่ อันนี้ผมก็มโนปลายไส้ขึ้นมาแล้วผมว่าตรงนี้มันเป็นแนว แน่ กราฟมาเล่นซะด้วย แน่ ลงมามี reject ไหม <laughs> แน่ รออีก รอย่ออีก แน่ รอปลายไส้นะ เหมือนจะใจเย็นมาก แต่ก็มั่วแนวอยู่ดีครับผม มโนมากๆเลย <laughs> โอ้ อาการอีกอย่างคนหัวร้อนคือมโนนะครับผม ใครที่เล่นแนวรับแนวต้านจะรู้ดีครับผม มันชอบมโนแนวขึ้นมาเอง reject ไหม จึ๊ก reject นิดเดียว โอ้โห แล้วดูมัน มันขึ้นไปติดให้ผมข้างบนนะ เหมือนมันตั้งใจกลั่นแกล้งผมครับผมนี่ จริงๆไม่มีใครกลั่นแกล้งครับผม เราอย่าโทษคนอื่น นอกจากตัวเราเองครับผม กราฟมันไม่รู้เรื่องแล้วหรอกครับ เราจะจด เราจะกดไม้สิบเหรียญร้อยเหรียญนะ มันก็วิ่งไปตามทางของมันนะครับ มันไม่ได้โกงเราหรอกครับ คนที่โทษว่ากราฟโกงนี่คือพวก loser ครับผม loser mindset พวกขี้แพ้ครับ <laughs> โทษทุกอย่างยกเว้นตนเองครับ นี่ ยังไง ผมมโนผมก็ยอมรับครับว่าผมมโนอะไม้เนี้ย ยอมรับมากๆเลย ว่ามโนแนวเพราะหัวร้อนนะครับผม เนี่ย จากห้ากลายเป็นสิบว่าผมไม้ละห้า สาม ห้าสิบ เริ่มทบ เริ่ม martingale เริ่มเบิ้ลไม้ ไม่ใช่เรื่องดีเลยครับผม เอาเรื่องไม่ดีมาเป็นอุทาหรณ์แล้วมาแล้วมาระบายเลยครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไม้ต่อไปชมไม้สุดท้ายครับ ไม้ปิดฉาก ครับผมไม้ปิดฉากเราใกล้มาแล้วครับผม สิบเหรียญสุดท้ายเดินทางมาจากสามสิบสามมาถึงสิบเหรียญแล้วผมแหมดีใจไหม อันนี้แนวดีนะผมแนวดีมากๆเลย แต่เรื่องของเรื่องคือใจร้อนนะไม่รอแท่งยืนยันแล้วผม แท่งเขียวก่อนหน้ายังไม่ได้ยืนยันให้เรานะครับ มันยังไม่ถึงแนว แต่มันปิดใต้แนวจริง แต่มันยังไม่ขึ้นไปบนแนวให้เราเลย นี่ครับผมมี reject จัดเลยโอ้แล้วราคาแบบดีเลยทุกไม้ครับวันนี้ไม่ต้องห่วง แม่ reject ปุ๊บกดเลยครับผมแม่ลงมาแดงสวยงามให้ดีใจเล่นๆครับ <laughs> แม่ลงมาสวยงามให้ดีใจครับผม อ่า อย่าไปดูนานนะผมไม้แพ้ เดี๋ยวกอให้ครับ ไม่ต้องลุ้นแม่ไปลุ้นห้าวิด้วย โอ้เขียวขึ้นแข็งแรงครับผม นี่ครับตบลงมาเหมือนจะชนะ โอ้โหปิดเขียวแล้วขึ้นไป โอ้โห เรียบร้อยดีครับผม ปิดอย่างไวเลย เตรียมจะกดไม้ต่อไปครับผมแต่ลืมไปว่าอ้าว เงินเหลือศูนย์บาทแล้ว นี่ครับผมใครไม่สังเกต <laughs> วงให้ดูด้วยเป็นไง ไม้ต่อไปมันก็ลงยาวๆเลยครับผม <laughs> ลงไปยาวๆครับ เนี่ยแท่งเนี้ยเป็นแท่งยืนยันของเราผมแนวเนี้ยแนวดีมากครับผม แต่ความใจร้อนความหัวร้อนอ่ะมันไม่รออะไรทั้งสิ้นครับ แต่แท่งเนี้ยแบบปิดแบบ <laughs> เหมือนให้เราเจ็บใจเล่นครับผม ปิดแดงยาวเลยครับผม อันนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับผมเพื่อนๆ ใครที่หัวร้อนก็ แนะนำเติมเท่าที่พร้อมเสียนะครับผมอย่าให้เป็นเหมือนผมในวันนี้ครับผม คลิปวันนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ ให้ดูการล้างพอร์ตด้วยผม <laughs> อาจจะได้ mindset ดีๆกลับไปหรือไม่ได้ก็ ขออภัยด้วยผมมาระบายมาบ่นให้ฟังครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ